สวัสดีครับผมชื่ออดิศักดิ์ ดวงศรีนะครับชื่อเล่นชื่อติงครับก็เป็นคน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นผู้รักษาประตูของลำพูนวอริเออร์ มันเป็นเรื่องบังเอิญครับของของในการเล่นฟุตบอลนะครับก็โดยสมัยเด็กๆเนี่ยคือก็คือคุณแม่เป็นคุณครูนะครับก็จะโดยปลูกฝัง เรื่องการเรียนนะครับเป็นเป็นเป็นพิเศษหน่อยเป็นชีวิตจิตใจเลยนะครับพ่อแม่เป็นครู ฟุตบอลเนี่ยไม่ได้อยู่ในในสารระบบของของในชีวิตตอนนั้นเลยครับแต่ทีเนี้ยก็ยังดีที่ ในวัยเด็กเราเรา มีฟุตบอลในรายการเช่นอบตครับบอลในหมู่บ้านนะครับเราก็ได้มีโอกาสได้ไปเล่นทีเนี้ยเรา ได้เล่นแล้วก็มี โค้ชผู้รักษาประตูจังหวัดอุบลนะครับได้ชักชวนเราไปเล่น ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้เป็น นักบอลจังหวัดแล้วก็ เป็นผู้รักษาประตูนะครับในตอนนั้นก็ยังไม่คิดว่าเป็นผู้รักษาประตูนะครับจนจนถึงวันที่เขาโยนถุงมือให้เราให้เรา ใส่วันนั้นนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นตอนนั้นนะครับ ขึ้นมาเล่นก็ก็ ไทยลีกเลยครับไทยลีกแล้วก็ดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสามนะครับก็จนปัจจุบันก็ตอนนี้อยู่ลำพูนก็ ตั้งแต่ดิวิชั่นสามจนถึง ทีสามในสมัยก่อนตอนนี้ก็เป็นทีสองแล้วครับ ติดทีมชาติ เยาวชนสิบเก้าปียี่สิบปีแล้วก็ชุดปีโอลิมปิกนะครับแล้วก็ นักเรียนไทยนะครับเยาวชน มาเลอาเซียนนะครับก็ก็ก็ตอนนั้นก็ก็ติดในระดับเยาวชนมาตลอดครับผม ในช่วงนั้นมันมันเป็นช่วงที่เรากำลังสู่ในช่วงพีคที่สุดในชีวิตนะครับก็คือติดทีมชาติชุดปีโอลิมปิกนะครับแล้วกลับมาใช้รับใช้สโมสรก็คือจุฬาสินธนานะครับในฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งณตอนนั้นนะครับกับ ชางเซานะครับก็ก็ได้มีเรื่องชกต่อยนะครับ ก็เราก็อารมณ์ชั่ววูบนะครับก็ช่วยเพื่อนกระโดดถีบหน้าคู่ต่อสู้นะครับในในการ ชุลมุนในวันนั้นนะครับก็ได้รับโทษแบนห้าปี โดนหักเงินเดือนจากมหาลัยจากสโมสร แล้วก็แต่ดีอย่างหนึ่งที่เราเรายังเรียนอยู่ได้รับได้รับทุนเรียนอยู่นะครับก็ก็ยังดีในตอนนั้นก็คือเส้นทางฟุตบอลก็คือยุติไปเลยในในช่วงระยะเวลาตอนนั้นแต่เรากลับได้อย่างอื่นมาแทนก็คือการเรียนนะครับจนจบปริญญาโทของจุฬาครับผม แน่นอนครับอารมณ์ชั่ววูบนะครับก็คือการรักเพื่อนนะครับมันมีหลายวิธีที่จะแสดงออกนะครับไม่ไม่ใช่เรื่องใช้ความรุนแรงนะครับตอนนั้นเราอาจจะเป็นสภาวะยังวัยรุ่นอยู่ความคึกคะนองนะครับ มันมันมัน ส่งผลเสียหลายอย่างนะตอนนั้นก็คือ ฟุตบอลเนี่ยแทบจะไม่เล่นเลยนะครับแล้วก็คนมองเราเลยคือในในมุมมองที่แบบ นักเลงนะครับชอบมีเรื่องชกต่อยนะครับ มันก็มันก็ส่งผลเสียกับเราพอสมควรนะครับในในตอนนั้นครับผม มันเป็นความตั้งใจของเราอยู่แล้วครับใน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 การขอโทษพี่ต่อนะครับแต่ว่ามันอาจจะมาช้าไปหน่อยแต่มันเป็นความตั้งใจของเราแล้วเหมือนเมื่อเราเราได้ ได้ปลดปล่อยในบางอย่างที่ซึ่งที่เราผิดพลาดไปในในวันนั้นครับกับกับที่เราได้มาขอโทษโค้ชต่อในในวันเหตุการณ์วันนั้นที่ผ่านมาเราเราถือว่าเรา ได้ทำสิ่งที่ เราควรที่จะทำ ที่จริงเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบชอบเตะชอบยิงชอบชอบชอบใช้เท้าอยู่แล้วนะครับแต่ทีเนี้ย เราเรา เรามี มิไฮโลวิช เซซ่ามิไฮโลวิชแล้วก็จูนโยแปนัมปาบูเยกาโน่ครับทีเนี้ยยิ่งเราไปเจอรุ่นพี่ที่ที่ อุบลครับ พี่เบียร์ศิริศักดิ์ชินมาก็เคยเคยเล่นฟุตบอลไนกี้ของอุบล พาอุบลเป็นไนกี้โลกนะครับเขามีวิธีการยิงฟรีคิกที่ที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะครับเราก็ ยิ่งทำให้เราได้สนใจครับเราก็ไปฝึก ไปฝึกจนเราเราคิดว่าเราชำนาญในในระดับหนึ่งพอที่จะยิงได้ครับเราก็เลย เราก็เลยมีความคิดว่าถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสเราน่าจะลองนะ ถ้า ถ้าเข้ามามันก็จะเป็นจุดเด่นของเราพอเหมือนกันนะเราเราเราก็อยากทำ อยากทำให้ให้รู้ว่าเราทำได้เหมือนกันนะครับ